EP 1281 ศาลพิพากษาว่า การที่โจทก์รับจ้างติดตามจับกุมบุคคลที่ศาลอาญาออกหมายจับ และโจทก์ได้ขอให้จำเลยออกหมายค้น เพื่อนำเจ้าพนักงานตำรวจติดตามจับกุมบุคคลผู้นั้น โจทก์กระทำในฐานะผู้รับจ้าง เพื่อหวังเอาค่าจ้าง ไม่ใช่ในฐานะผู้เสียหาย ในคดีอาญาที่ศาลออกหมายจับ ความเสียหายที่โจทก์ได้รับคือ ไม่ได้ค่าจ้าง เป็นความเสียหายส่วนตัวโจทก์โดยแท้ โจทก์จึง มิใช่ผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3437/2527 นายพิชัยโจทก์ พันตำรวจโทมงคลจำเลย โจทก์ฟ้องว่า โจทก์ได้ขอให้จำเลยซึ่งดำรงตำแหน่งสารวัตรใหญ่ ออกหมายค้นบ้านซึ่งอยู่ในเขตท้องที่ของจำเลย เพื่อติดตามจับกุมบุคคลที่ศาลอาญาออกหมายจับ แต่จำเลย ไม่ยอมปฏิบัติตาม ทำให้ไม่สามารถติดตาม นำ จับกุมบุคคลผู้นั้นได้ การกระทำของจำเลยเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ประทับฟ้องโจทก์ไว้พิจารณา จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วเห็นว่าโจทก์ ไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่มีอำนาจฟ้องพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโจทก์ฎีกาข้อกฎหมาย ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ตามข้อเท็จจริงในคดีโจทก์เป็นผู้รับจ้างจากบุคคลอื่น ไปตามจับนางราตรีตามหมายจับของศาลอาญา และได้ขอให้จำเลยออกหมายค้น เพื่อนำเจ้าพนักงานตำรวจติดตามจับนางราตรีนั้น โจทก์ได้กระทำในฐานะผู้รับจ้างเพื่อหวังเอาค่าจ้าง มิใช่ผู้เสียหายในคดีอาญาดังกล่าว โจทก์ได้รับความเสียหายคือ ไม่ได้ค่าจ้าง โจทก์เป็นเพียง ผู้กระทำการแทนผู้เสียหายจึงมิใช่ผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 อนุ 4 และไม่มีอำนาจฟ้อง พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 ในประมวลกฎหมายนี้ อนุ 4 ผู้เสียหายหมายความถึง บุคคล ผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิด ฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6